สวัสดีครับก็อยู่กับผมเกกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับก็อยู่ในเกม GrandSummoner กันอีกแล้วนะครับก็อยู่กับช่วงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างวันนี้นะครับวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ก็มาอยู่กับตัว โหมดจู่โจมเลยนะครับตัว raid เนาะก็อย่าง ที่ทุกคนทราบพอดีนะครับว่าตัวโหมดนี้นั้นของรางวัลที่แจกในการเราเล่น ยิ่งเล่นสะสมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ของรางวัล reward มากมายตามที่ เห็นตามนี้เลยนะครับก็ถ้าตีครั้งเราเล่นตัว raid ครบ4ครั้งก็ได้ทั้งหมด4เพชรเลยนะครับแต่ต้อง defeat นะคือต้องชนะนะต้องจบ แต่ต้องจบการต่อสู้นั้นๆนะครับอย่าง4ครั้งก็ต้องทำให้บอสตัวนั้นๆที่เราตีหรือว่าเราไปแจมกับเขาไปจู่โจมกับ คนอื่นก็ต้องทำการ ชนะจนขาดนะถึงจะได้เพชรแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายที่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาแต่เพชรจากตัวฟังก์ชันโหมด raid นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัว poison ระดับ S 5 อัน 3 อันหรือแม้จะเป็นพวก Limit Break Unit LB Stone ต่างๆนะครับหรือจะเป็นพวกEquip LB Stone ประมาณนี้เนาะ Equipment ของแต่ละประเภทนะ Heal Defense Support Magic แล้วก็ Cycle นะ มี อย่างละประเภทแต่ว่าก็ต้อง ค่อนข้างที่จะขยันในระดับหนึ่งเลยนะครับต้องเล่นจนครบ300 ครั้งเลยจู่โจมถึงจะได้ของรางวัลครบทุกอย่าง แต่ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเรายิ่งเล่นเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เพชรฟรีในการมา สะสมสุ่มหาตัว crossover ที่จะมาภายภาคหน้าอนาคตหรือจะเป็นตัวปีหน้าหรืออีเวนต์ถัดไปที่อาจจะมาและกำลังจะดีก็เป็นไปได้นะครับก็อย่างที่เห็นเบสเสร็จเอาตัวเลขกลมๆนะถ้าเราเล่นจนครบ120 ครั้งนะครับถ้าเราจู่โจมจนครบจนชนะได้120 ครั้งนะก็เลยเพชรไปเนาะๆก็25ราวๆ29เพชรเลยนะครับถ้าไม่ตกหล่นอะไรไม่นับตัว mission quest ของตัว อีเวนต์ limited เฉพาะช่วงเวลานะครับที่มีเกี่ยวกับตัวการตีผ่านตัว raid ถ้ามันมีนะถ้าจะไม่ผิดนะครับถ้ามีก็อาจจะเป็นเศษเลขกลมๆอันราวๆ30 บวกๆนะเพชร ก็แน่นอนนะครับว่าการที่เราจะตีโหมด raid ได้ เราก็ต้องมีตัวของ ตามประเภทนั้นๆด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เลยนะ ที่เขียนอยู่มุมบนอย่างของตอนเวลานี้ที่ผมอัดคลิปก็จะเป็น ถ้าเกิดเราใช้ unit ประเภท human หรือว่ามนุษย์ จะเพิ่ม damage ไปอีก 30% เลยนะครับยิ่งทำให้เราได้ของรางวัล reward มากมาย หลังจากเราตีบอสนั้นๆเสร็จอีกต่างหากเลยนะครับ เดี๋ยวลองตีเป็นตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ เบลกริส ต่อสิพิษไปขออภัยนะครับไม่เบลกรัสก็เบลกริสนะนั่นแหละ ฟาเรนบิสกอตเบลกริสก็เสียผิดไปขอไปจริงๆนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราเล่นตามที่เป็นช่วงเวลานั้นของแต่ละวันแต่ละช่วงอ่ะที่ตัวเกมกำหนดก็จะได้ตัว damage up 30% ฟรีๆเลยนะครับ โดยที่เราไม่รวมตัว food ตั้งหากถ้าเกิดเราหา food ดีๆใส่อย่าง ไม่รู้อะไรคิดไม่ต้องคิดอะไรมากมากมายนะครับ ก็เพิ่มไม่แท็กไป <laughs> เดี๋ยวอย่างอื่นมันก็จะแรงแล้วก็ดีขึ้นมาเองนะครับ ก็ตามนี้เนาะ ส่วนถ้าไม่ใช่ unit ประเภท human ก็จะไม่ได้ตัวความสามารถ up damage 30% ของแต่ละช่วงเวลานั้นๆนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพวกความสามารถของอุปกรณ์ Exchange หรือว่า อุปกรณ์ที่มีโอกาส reward drop จาก ตัวด่านนั้นๆ เดี๋ยวค่อยพูดกันในคลิปหลังนะครับ คลิปนี้ก็พูดถึง ตัวความน่าสนใจของโหมด raid ที่มาคร่าวๆก่อนแล้วกัน หลักๆเลยก็คือ มันตีได้เพลินดีนะครับ นอกจากเราจะไปฟาร์ม loot ตัวอีเวนต์ ช่วงเวลานั้นๆ อย่างตอนนี้ก็เป็นของ Phantom Sniper Episode 8 นะ หรือจะเป็น ไปฟาร์มตัว rune ต่างๆนะครับ ก็อาจจะเบื่อๆแบบโอ้ย ชีวิตนี้เราทำไมต้องมาวน loop กับอะไรอย่างนี้ ก็แน่นอนนะครับ ก็ตีกับพวก raid ไปเลย คุณก็เลือกบอสที่คุณอยากจะ อัด damage สาแก่ใจหรือแข่ง damage ทำสถิติสูงๆกับคนอื่นถ้ามันมีคนเข้าห้องมานะครับ แต่อย่างตอนนี้ที่ผมตีก็ยังไม่มีคนเข้าห้อง ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนอื่นเขา รอเขาดาวกับคู่ รอเขาดาวกับแฟนหรือไม่ก็ อยู่กับญาติพี่น้องครอบครัวต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ แต่ผมก็อยู่คนเดียวเปลี่ยวๆเหงาๆไปครับ กับการอัดคลิปเกมก็ ขออภัยกับการอัดคลิปเกม GrandSummoner นะครับ เพราะไม่มีอะไรแล้วชีวิตนี้นอกจากเล่นเกมนะ ก็อยู่ไปด้วยกันก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองดูว่า อย่างอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าที่ผมทำได้ damage มันจะดีสักเพียงใดเชียว แต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมอยากจะอวด damage ว่าเอ้าตีผมตีตัว ไอเบกิริสตัวเนี้ยแล้ว damage มากกว่า ก็แชร์กันได้นะครับว่าโอ้คุณตีคุณได้เท่าไหร่ เบลกิลัสถ้าออกเสียงที่ไปขอไปจริงนะน่าจะเบลกิลัสแหละ B A L เบลกิลัส ไม่ก็เบลกิอัสนั่นแหละสักอย่างนะครับขออภัยนะ การออกสำเนียงผมก็อาจจะไม่ได้ดีผมแค่เป็นคนอ่านออกแต่แปลไม่ได้นะความหมายต้องมาแปลอีกทีนึง <laughs> อย่าถามหาความหมายกับผมนะผมเล่นแต่เกมที่แบบไม่ใช่เกมไทยซะส่วนใหญ่ เนื่องด้วยความชื่นชอบส่วนตัวที่ตัวเกมนั้น มันก็ พูดว่าซ้ำกับเกมอื่นไหมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเกมนี้ก็แน่นอนนะครับว่าสนุกแน่นอนและเป็นเกมที่ดีนะครับสำหรับผมในช่วงนี้ที่สุ่มได้ตาม YouTube Short ที่เห็นกันมาผ่านๆ กันมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ ค่อนข้างที่จะช่วงครึ่งปีหลังมานี้ค่อนข้างที่จะดวงดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตั้งแต่ได้ crossover อย่าง HO มาจากปกติที่เล่นมา crossover ตัวไหนที่มันเก่งๆใน crossover นั้นผมจะไม่ค่อยได้ แต่อย่างรอบนี้ไม่รู้ว่า กรรมผมอาจจะหมดไงเลยมีแต่บุญนะได้แต่ตัวที่แบบโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะได้นะอย่างที่เห็นนะครับในช็อตใครจะไปเชื่อว่าสุ่มแบบ no guarantee 2รอบจะได้อะไรที่มันแบบว่าหน้าตู้รอบนึงข้างตู้ดีๆอีกตัวนึงอย่างเงี้ยแต่จริงผมสุ่มหวังหาฟอร์เต้นะเชื่อผมเถอะใครที่เล่นทีมนุกมืดมันจะเป็นที่ต้องมีเลยนะฟอร์เต้เนี่ยแต่ผมไม่ได้ไงไปได้เป็นอลิมาแทนนะ ก็ ถูๆไถ่กันไปเล่นทีมนุกเอิร์ธแทนแล้วกันนะทีมนุกธาตุดินนะ อย่างนี้ก็ที่เห็นนะครับเบบิลัสก็ ไม่ได้ยากเย็นอะไรอย่างที่ เห็นนะครับแต่ก็แค่ว่าใช้ระยะเวลาในการตีนานหน่อยเนื่องจากว่าผมขี้เกียจกดลากตัวละครพวกนี้มาใช้แทนจริงๆถามว่าเอามาใช้ได้ไหมก็ได้นะแต่ผมก็ขี้เกียจกดหลักๆเลย <laughs> ขี้เกียจลากตัวละครมานี่ก็ปล่อยมัน auto ไปเพราะยังไง ตัว auto ก็ ผ่านอยู่เลยนะผ่านชัวร์ แต่ตอนแรกก็ถ้าที่เห็นก็คือมี unit เดสไปแค่ตัวเดียวนะนอกนั้นก็ตามนี้นะครับก็พอได้อยู่ตั้งแต่เอาตัว hard ลงมาแทนนะ ก็ได้อยู่ ส่วนตัวที่เหลือก็ขออภัยนะจริงๆอะผมก็อยากทำตัวรีวิวตั้งแต่ตัวไอเนี่ยนะไอ Emperor อะไรเนี่ยลืมชื่อไปแล้วเนี่ย แต่ว่านะครับขออภัยจริงๆนะไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่อย่างอันนี้ที่ว่างๆก็อย่างที่ หลายๆท่านทราบกันดีว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีปีใหม่หลายๆคนก็หยุดช่วงเทศกาล กับแฟนภูมิลำเนาเดิมไปเที่ยวกับแฟนอยู่กันเป็นคู่หรือไปเข้าดาวที่ต่างๆก็ ขอให้มีความสุขกับวันสิ้นปีนะครับแล้วก็ขอ Happy New Year สำหรับปีใหม่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปสักคลิป2คลิปหน่อยนะครับตามแผนที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้นะครับ แต่ก็หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวโหมด raid เลยนะครับเพราะว่าเป็นโหมดที่ดีจริงๆนะครับแนะนำว่าไม่เบื่อกันแน่นอนถึงแม้ว่ามันก็จะเป็นการตีบอสฟาร์มเหมือนกับโหมดอื่นๆแต่ก็นี่นะครับเพิ่มความท้าทายว่าคุณจะทำ damage ได้ High New Score ไหมจะได้ของรางวัล reward ที่มันดีๆไหม หรือ สนใจที่จะสะสม unit Abystone Equip Abystone แล้วก็เพชร เบสเซ็ตรวมๆก็ค่อนข้างที่จะ30เพชรบวกๆนะถ้าพูดถึงตัว mission รวม reward เราตีครบตามที่ ตัวเกมกำหนดนะครับว่าถ้าเราตีครบ120ครั้งจู่โจมแบบผ่านนะ แบบว่าบอส dead จริงๆอ่ะ ก็ได้เพชรตั้ง30เพชรบวกๆมารออีเวนต์ต่อไปเป็น ตัว unit original ของเกมหรือจะเป็นตัว crossover ที่อย่างที่เห็นกันนะครับว่า JP เป็นตัวอะไรอ่ะแต่ของ Global ก็อาจจะต้องรอไปอีกสักเดือน2เดือนหรือเปล่าหรือจะใจดีเดือนหน้ามาเลยก็ดีนะครับสำหรับปีใหม่ก็ Happy New Year สำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมตี raid จู่โจมนะครับก่อนที่คุณจะพลาด แลกของดีๆจากตัว raid จู่โจมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว equip ต่างๆประเภทต่างๆของตัว Exchange ของ raid รอบนี้เลยนะครับถึงแม้ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับ Exchange raid รอบก่อนที่เคยมานะแต่มันนานมากเลยนะแต่ว่ารอบนี้ให้ กลับมาใหม่พร้อมกับการที่เราสามารถ ฟาร์มแล้วก็แลกของมาทำเป็น equip ระดับ Limit Break Equip จนเต็มอ่ะนะ cooldown ก็ตามเนี่ยโอ้80 วิแต่ก็การันตีติด burn แน่นอนนะติดไฟเผา 100% ก็ตามนั้นนะครับ หรือจะอื่นๆ หรือจะที่ดีเลยก็คือ Unit LB Stone แล้วก็ S Potion นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีดีแค่นั้นนะครับ ตัว Lucky Apple ก็ดีนะสำหรับการไปฟาร์มหาเศษ drop rune หรือจะเป็นตัวด่านอีเวนท์ที่ต้องการเศษอะไรสักอย่าง หรือต้องการให้มัน drop คูณเพิ่มขึ้นคูณ 2 ก็แลกได้นะครับ แต่ 4,000 แต้มเนี่ยหมดนี่ก็คูณเอานะครับ ประมาณ 80,000 แต้มอะถ้าไม่ได้ผิดพลาดอะไรก็นะครับ 80,000 แต้ม rate จู่โจมทีเดียวเชียว แล้วก็แน่นอนนะครับว่า Equip Abyss Stone ก็สำคัญ ก็อันนี้ขอจบอีกทีนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ